มาแล้ว
กระเป๋าเลย
ข่อยนี่สิเฮ็ดต่ออีกหลังหนึ่งเป็นแบบ
เริ่มเลยค่ะ นอนมาเลย
โอ้ยหัวแรงหัวจีนอนนอนเลยเด้อ
ตั้ง
หน้า6 ล้อเนี่ยเหรอครับ
ตั้งคนเรียนก่อน
เดี๋ยวยก ได้เลย เดินหน้าถอยหลังมาเลย
โอ้ต้องซื้อโมงอะไรสองอันนี้พี่ต้องไปก่อน แล้วยกเข้าหน้าพี่เดี๋ยวไปเสียบ
ถอยเลยหกล้อถอยนี่เลย
เดี๋ยวข้างหน้าให้
ครับเดี๋ยวผมเคลียร์ข้างหน้าให้
เอาไม้นี่ลงก่อนป่ะไม่เร็วนะ
เอาไม้นี่ลงก่อน
มัดอยู่มัดอยู่
นี่พี่น้องตอนนี้ทำการยกกระถมเลยเนาะยกกระถมตอนนั้นไม่อยู่พี่ พี่น้องมาอยู่พี่ แล้วก็สิเอากระถมชุ่มหันมาอยู่แถวเลี่ยงๆกันพี่น้อง หาเบิ่งน้ำกันเนาะว่าพวกคนที่ยกขึ้นกันบ่หาคน แล้วค่อยนักพอนะ เอามาส่งเมื่อคืนนี่พี่น้อง แล้วบ่ได้ถ่ายตอนเอาลงจากรถสำเนาะตอนนั้นก็บินเขาพอดี นี่พี่น้องนี่พี่น้องตอนนี้ก็ยอกกระถมนะ จะสิบูปลาบูดงแล้วป่ะนี่ <laughs> นี่พี่น้องนี่หางมาแล้วหางมาแล้ว
มาคนมาคน
ไปดีสวัสดีมาพบกับสองสาวแขกปากเซคือเก่าเนาะบ่ได้มาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งหลายวันเลยพี่น้อง มื้อนี้สาวแขกก็สิมารีวิวห้องใหม่มาเลยพี่น้องที่ว่าสาวแขกก็บอกให้ฟังมานานเกือบเป็นเดือนเลยพี่น้องตอนนี้ก็ได้เห็นห้องใหม่แล้วเนาะสิพาพี่น้องไปเบิ่งปะไปเบิ่งไปโซ่นำกันว่าห้องสิน่ารักส่ำใดห้องเป็นแบบใดเนาะก็คือห้องในอดีตพี่น้อง <laughs> อันนี้ห้องในอดีตลืมมันไปแล้ว <laughs> ห้องนี้พิเศษได้พี่น้องผลมีกล้วยซุกเอ็ดแคนไว้อยู่เนาะเต็มผลเนาะ แต่ตอนนี้ห้องในอดีตเนาะตอนนี้สักแขกสิพามาเบิ่งนี่ห้องสามห้องเรียนกันเลยพี่น้องเห็นเนาะ เดี๋ยวสักแขกกับสิทายไกลๆให้เบิ่งเนาะให้พาค่ะไปเบิ่งข้างในก่อนว่า แบบใดเนาะ
อันนี้ก็ของของเขา
เอออันนี้ก็ห้องของสักแค่เองนั่นแหละพี่น้อง นี่ข้างนอกมันก็มีหมองนางดินโอ้ยไปตามวนคือยังนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะคนพี่บาก็นอนอยู่ห้องอยู่
ซื้อไม่ได้
นี่ <laughs> เฮ้ย
สบายดี
สบายดีเนาะผู้นอกห้องพี่น้องกาคนค้างโอ้โหเมื่อคืนนี้นอนเป็นคืนแหลกเนาะแล้วก็อียังใหม่แค้นผาอียังยังกับบ่ทันมีหั้นนะพี่น้องเบิ่งเก็บสภาพเก็บเสื้อผ้าเนาะเพราะว่าเสื้อผ้ามาแต่ผลแหละก็เลยลายเอามาแต่หมองเฮ็ดงานหมองเก่าหั่นแหละเนาะที่ไปเอาตอนนะ นี่พี่น้องอุ้ยห้องไว้สักแค่มางอีหลีลมขาวเย็นเย็นพี่น้อง นี่เนาะ ก็สิมีก้อนลกอีกได้อพี่น้องนี่ก้อนลกเนาะนี่มีมุมเปิด สิไปใส่กระลกประตูไว้พี่น้อง คักคือยังนี่
พี่แพท
ตอนนี้
ร้านเรามีแต่ของ
นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกห้องที่สองพี่น้อง
มีผู้สาวมาก นั่งอยู่กันสองคน
นี่มีสาวงามงามพี่น้องพุ่นน่ะ อายุไสแนะนำแน่ซื้อหยัง
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญจ้า
เป็นคนแท้ใดเป็นคนแท้ใด
ศรีสะเกษ
อันนี้ใส่ชุดสิไปใส่แต่งตัวสิไปใส่นี่
โอ้ยมื้อนี้หยุดงานสิไปเที่ยวน้ำตก
เออแม่นจ้ะมื้อนี้เจเพิ่นสิพาไปเที่ยวน้ำตกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ห้องของอาจำได้อยู่บ่เนาะที่ไปหาหน่อไม้นำกันแหละพี่น้อง สบายดีพี่น้องเนตี้สมาสิเงียบอยู่แนวนั้น <laughs> โหน่ะเพิ่นแต่งตัวสวยเดี๋ยวมาเบิ่งห้องที่สามกันเลยเนาะพี่น้อง ห้องที่สามเพิ่นก็ไม่พายอยู่ดอกเพิ่นไปเที่ยวกันตั้งแต่เช้าพุ่น
ห้องเอื้อยเด้อห้องเอื้อยอยู่ในรถ
เออ เบิ่งมังห้องเพิ่นอันนั้นก็สิเป็นลกไก่พี่น้อง <laughs> ลกไก่เพิ่น มีไข่ผอมโอ้ยห้องเพิ่นไปตะมวนเว้ย ห้องเพิ่น นี่นะพี่น้องห้องเพิ่น ไปตอนนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะก็คือการหมดสามห้องพี่น้อง กำลังนอนเมื่อคืนนี่เป็นคืนแหลกเลย เดี๋ยวสักแค่สิพาไปเบิ่งลกไก่ว่ามีไก่จักโตเนาะพี่น้อง แต่มีไข่ไก่อยู่บ่เนาะ โอ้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 ย ไก่มันก็ขึ้นในกระทอเดียวกันสองโตพุ่นนะ นี่พี่น้อง ไก่เพิ่นฟักแล้วโอ้ยตัวนี้หน่วยเดียวพี่น้องนี่ ไก่ฟักแล้วไก่บะทุ่งเพิ่นกะ อันนี้เนาะ อันนี้ฝากเลยพี่น้องไกลเพิ่นฝากเลยโอ้วันนี้บรรยากาศลมดีดีเนาะมื้อนี้ก็รอรถเจมากก็สิไปเที่ยวกันเลยเนาะพี่น้อง สักแค่ก็สิได้อัดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ว่าแล้วสิพาไปเที่ยวไสเนาะแล้วก็ว่าสิไปหลายหม่อง พอได้อัดให้พี่น้องเบิ่งแต่ย่างแต่หม่องนี่แหละบ่ทันเคลียร์พี่น้อง เพราะว่ากำลังหามขามาก็เลย สิอันนี้แน่น้อยหนึ่งหก
บันไดเอียงหรือเปล่าวะ
ไหนมันเลย
บันไดเอียง
สงสัยเมื่อคืนนี้เขาจับนะ จนมันได้เอียงไปเลย มาห้องสักแค่เลยพี่น้อง
ก็ต้องเอา
นอนมวนขนาดเมื่อคืน
โอ้ยเย็น
นี่เพิ่นก็มีประตูล็อกพร้อมไม่ได้ แต่สักแค่บ่ได้ซื้อกุญแจมาล็อก
ทำหัวไม่ที่ปั่นหัวไหม
มี
มาเลย
ไม่เอิญมี นี่พี่น้องตอนนี้สักแค่กะรอเจอยู่เนาะ สุดนี้สุดเขาจะไหมาแล้วพี่น้องคนเห็นงานนำกันเพิ่นไหมา สักแค่กะไหมาเลยพี่น้องใส่ไปเที่ยวเลย <laughs> เพราะว่าสักแค่กะบ่มีสุดกระโปรงอยู่แล้วเนาะ
เออ
เดี๋ยวถาเบิ่งถาส้มนำกันเนาะพี่น้องตอนโดดออกแล้วก็สักแค่ที่ทายเป็นสอดเป็นสอดว่าหมองนี้คือหมองใดจุดใดยังเนาะพี่น้องสักแค่กะที่ทายไปแต่ละคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ไหนกิน
โอ้ 8:50แล้วจ้า ยังไม่มาเลย
เดี๋ยวยังก็อันนั้นก็อันนั้นไม่ค้ามเหรอ
คิดฮอดพี่น้อง FC สุขุสุคนหลายหลายสะแขกกับบได อัดคลิปลงมาหลายวันเลยเนาะพี่น้องโอ้ยตอนนี้แดดกระซอง
หมูปลา
แดดซอง แต่ถ้ามานอนแบบ นี่พี่น้อง เสียวอย่างเดียวก็คือยุงสิขาวหมงเนาะเพราะว่าแค่นี้มีที่นอนปู
ตอนไหนกินนะสิไปเที่ยวนี่
ใกล้จะมาหรือยังนะ
ตกน้ำตก
จะได้ไปเที่ยวแล้ว สิได้เห็นน้ำตกแล้วพี่น้องวันนี้สิได้ไปเที่ยวน้ำตกแล้วเนาะตั้งแต่มาตะกทมเนาะตั้งแต่ขึ้นมา
แกกำลัง
จะแค่เคยไปเที่ยวน้ำตกเทื่อเดียวเนาะตอนเฮ็ดงานอยู่
ส่งรถมาหาบอยู่
แปดริ้วซาเซิงเสาเนาะตอนนั้นเจ ขนมปังเราพาไปเที่ยวพี่น้องเราพาไปเที่ยวตอนสักแค่เฮ็ดงานขนมปังงานเค้กเนาะ
วันหยุดวันหยุด
เจเราพาไปเที่ยวกะ แถวอีสังก่อนนะสาวแคจำบ่ค่อยได้มันผ่านมาหลายปีแล้วเนาะพี่น้องแบบเป็นวังตะไคร่ยังนี่แหละประมาณ
วันที่ เออแต่ว่าเดือนมันอยู่วันที่
ไปเที่ยวสะสมแน่แล้วก็คนเฮ็ดงานนำกันเนาะแล้วก็เจแล้วก็แม่เจยังเนาะหลายคนไปเที่ยวแบบม่วนเลยพี่น้องนะสาวแคก็ลงหลินน้ำตอนนั้นก็ ยังโสดอยู่เนาะตอนนั้น ดินน้ำยังกะม่วนขนาดผู้บ่าวผู้แพ้วก็หลายหลาย
เพิ่นพาไปเที่ยว
แต่เดือนนี้ก็ไปหลินอาซี
ก็มาใหม่ได้เห็น
จักสิได้ลงหลินน้ำหรือบ่เด้อพี่น้องแต่ว่าย้านซะแค่ย้านมืนแบบเพราะว่ามีหินมีหยังหั้นนะซะแค่ก็
มันโด
ย้านแน่เนาะแต่ถ้าเบิ่งนำกันเนาะซะแค่ก็อยากลงหลินน้ำเพราะว่าน้ำตกนี่สิเป็นค่อนข้างแบบน้ำเย็นที่สุดแล้วนะซะแค่แบบมัก
เดี๋ยวเอาไปเบิ่ง
แบบสินั่งแซ่อยู่หั่นแหละ
ลบลบลบ เอ้ย
นั่นแหละแต่ว่าทะเลนี่ก็ได้ไปสองเทื่อเนาะน้ำตกได้ไปเทื่อเดียวพี่น้องแต่ก็สิเป็นครั้งที่สองเนาะ ถ้าเบิ่งครั้งที่สองนี่ว่าสิม่วนส่ำใด สุดนี้ก็ไปเป็นคู่เป็นคู่นะพี่น้อง ก็อาจสิม่วนคนละแบบแบบโสดกับแบบเป็นคู่ ตอนนี้สแค่ก็รอจ่องตลอดแหล้วพี่น้องถ้าเบิ่งจักสิมาเอารถจะอีหยังเนาะอีหยังก็ถ้านั่งรถตู้ไปแบบเส้นทางใกล้ๆพี่น้องสแค่สิมักเมารถเนาะถ้าเป็นรถตู้ เพราะว่ากินแอร์นะพี่น้องกินแอร์แล้วก็แบบ ในรถตู้สแค่ผัดบ่มักปานใดพี่น้อง เพราะว่าสแค่นั่งยามใดสแค่สิเป็นคนเมารถ